ครับ มาดูตรงนี้มา มีทั้งกล้วยกำลังดีเลยนะ มีทั้งกล้วยเขียวๆสำหรับกินอีกสองวัน หรือจะเป็นกล้วยเหลืองๆกินเลยก็ได้นะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ยืนเลือกผลไม้อยู่ที่ IndexLivingMall นะครับ ใช่แล้วครับ ได้ยินไม่ผิด ผมไม่ได้อยู่ใน Tops Supermarket แต่อยู่ใน IndexLivingMall นะครับ โซนนี้คือโซนของผลไม้ปลอมที่ใช้สำหรับประดับเป็น prop ในห้องของเรานั่นเองนะครับ มาดูตรงนี้มา มีทั้งกล้วยกำลังดีเลยนะ มีทั้งกล้วยเขียวๆสำหรับกินอีกสองวัน หรือจะเป็นกล้วยเหลืองๆกินเลยก็ได้นะครับทุกคน แล้วก็มีทั้งส่วนของ Apple Apple นี่เรียกได้ว่าสีฉ่ำมากเลยนะ ถ้าจะดูไม่ออกเลยว่าของจริงหรือของปลอมนะครับทุกคน นะนอกจาก Apple ก็มีทั้งลูกพลับ แล้วก็มีส้ม น้อยหน่ายังมีนะครับ น้อยหน่ายังมีหายากมากห้องที่มี prop เป็นน้อยหน่านะครับ นี่นี่แล้วก็ถัดจากเมื่อกี้ที่ผมพาไปดูเครื่องครัวมานะ ถ้ามีเครื่องครัวแล้วก็ต้องมีพืชผักสวนครัวเหมือนกัน มามา ตรงนี้นะครับ มีทั้งหอมแดง มีกระเทียมนะครับ แล้วก็มีมะนาวด้วยนะครับ ช่วงไหนมะนาวแพง มาซื้อที่นี่อาจถูกกว่าซื้อที่ตลาดก็ได้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าใน Index เนี่ยมีอะไรให้เรา Amazing อีกบ้างนะครับทุกคน และองค์ประกอบหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้สำหรับการตกแต่งบ้านและคอนโดนะครับ ส่วนหนึ่งที่คนมองข้ามก็คือถังขยะใบน้อยใบนี้นี่เองนะครับ ใครจะไปเชื่อว่าขึ้นชื่อว่าถังขยะ เราก็มักจะพูดนึกถึงความสกปรกกันเนาะ แต่มาตรงนี้มันก็มีถังขยะสีพาสเทลให้เราได้เลือกสรรกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นอกจากเป็นสีที่มันสวยงามเลยเนี่ยดูแล้วไม่สกปรกเนาะ ก็ยังมีฝาที่เป็น soft close อีกนะครับทุกคน เห็นไหมนอกจากลิ้นชักจะมี soft close ถังขยะก็มีฝา soft close เหมือนกัน แล้วก็มาตรงนี้ครับ มาตรงนี้ นอกจากจะเป็นรูปแบบของถังที่เป็น soft close แล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ยังมีถังที่เป็นแบบสวิงนะครับแหมเรามาดูใกล้ๆ ก็เป็นถังแบบสวิงที่เรียกว่ามีสีแล้วก็ดีไซน์ที่เรียบหรูจนแทบจะไม่กล้าใช้งานเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกคน แล้วก็มาตรงนี้ถ้าไม่อยากใช้มือสัมผัสนะครับ ถังขยะไซส์ใหญ่แบบใช้เท้ากด และมีฝาแบบ soft close ก็มีเหมือนกันนะครับ มีให้เลือกทั้งสีด้าน สีน้ำเงิน และก็สีเงินที่มีความเรียบหรูเลยทีเดียว อยากใช้แบบไหน อยากใช้สไตล์ไหน มาลองเลือกกันดูนะครับ